นี่คือสรุปประเด็นสำคัญจากคู่มือ กลยุทธ์สร้างธุรกิจจากศูนย์สู่ล้านด้วย เอ ไอ และ TikTok ครับ คุณเคยคิดไหมครับว่าแค่มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ย จะสร้างธุรกิจเงินล้านได้จริงเหรอ เออ คู่มือเล่มนี้เขาบอกเลยนะว่า มันเป็นไปได้จริง ๆ แถมใช้แค่ เอ ไอ กับ TikTok เป็นเครื่องมือหลัก ไม่ต้องมีทุนหนาหรือประสบการณ์อะไรเลย ประเด็นแรกเลยนะที่น่าสนใจมากคือ เขาบอกให้เราเปลี่ยนวิธีคิดก่อนเลย ไม่ต้องไปเริ่มที่ตัวสินค้าครับ แต่ให้เริ่มจากไอเดีย แล้วก็วิธีเล่าเรื่องที่มันเจ๋งๆอ่ะ คือแค่มีความคิดที่กล้าจะเริ่ม แล้วก็ใช้เครื่องมือให้เป็นก็พอ เขามีตัวอย่างร้านเกลือในญี่ปุ่นนะที่แบบแค่เล่าเรื่องใหม่ทำแพ็กเกจใหม่ สร้างรายได้เป็นล้านเลย สอง. TikTok กับ เอ ไอ เนี่ยแหละ คือทีมงานในฝันของคุณเลยครับ คือเขามองว่า TikTok เนี่ยมันก็เหมือนเครื่องจักรปั๊มยอดขายที่ใครๆก็ใช้ได้ ส่วน เอ ไอ โห นี่คือเพื่อนคู่คิดเลย ช่วยได้ตั้งแต่คิดไอเดีย เขียนสคริปต์ ตัดต่อ ไปจนวิเคราะห์ข้อมูลเลยนะ อะไรที่เมื่อก่อนต้องใช้คนทั้งทีมทำ ตอนนี้คุณทำคนเดียวได้เลย และสุดท้าย ถ้าเราเริ่มจากศูนย์เลยล่ะ ไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่านี่แหละคือข้อได้เปรียบสุดๆ ของคุณเลยนะ เพราะการไม่มีอะไรจะเสียเนี่ย มันทำให้เรากล้าลอง กล้าล้มแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่น มีตัวอย่างจริง ๆ นะครับ อย่างแม่บ้านที่ใช้แค่มือถือกับ เอ ไอ ทำยอดขายทะลุแสน หรือนักศึกษาที่ทำ Affiliate จนมีรายได้เป็นล้านก็มี สรุปง่าย ๆ เลยนะ แค่คุณเปลี่ยนความคิด แล้วก็ใช้เครื่องมือให้เป็น ไอเดียในหัวคุณก็สามารถกลายเป็นธุรกิจเงินล้านได้ทันทีเลยครับ